เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับมีต้อนรับสู่ช่องของผมนะ ก็วันนี้กลับมาพบกับผมในการสอนใช้แอป PojavLauncher หรือ Minecraft Java ในมือถืออีกแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรใช่ไหมวันนี้ผมจะมาสอนลง เทคเจอร์แพค Faithful 32 ที่พี่แท็ก 4826 ใช้ Tackle 4826 ใช้เนาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่อันนี้ก็คือเป็น texture ที่ชื่อว่า Faithful เนาะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น Faithful 32 นะ อันนี้ก็รองรับตั้งแต่เวอร์ชัน 1.18 นะ ถึง 1.18.2 ตอนนี้ ก็คือสูงกว่านั้นก็สามารถเล่นได้แหละ แต่ก็คือรองรับตั้งแต่ 1.8 ถึง 1.18 อะพูดกันง่ายๆเนาะ ก็สังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นเวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันจะเป็นความละเอียดที่ 32คูณ32 แล้วก็จะมีตัว4คูณ4 8คูณ8 64คูณ64 128 แล้วก็ 256 อันนี้แล้วแต่ผู้ชมจะโหลดเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างวานิลากับที่ใส่ texture แล้ว โอเค อันนี้ก็เป็นภาพ screenshot เบื้องต้นนะครับทุกคนให้เห็นชัดนิดนึง โอเค ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะ อันนี้สำหรับเวอร์ชันมือถือ กดตรงนี้นะ อันนี้เป็นแบบธรรมดาก็คือแบบฟรี อันนี้จะเป็นแบบเสียตังค์แบบเสียตังค์จะดีกว่า มั้งไม่รู้ <laughs> อันนี้จะเป็นของ Minecraft Java นะครับทุกคน อันนี้จะโหลดฟรีทั้งหมดเลยนะ โอเค ถ้าเราเล่น 1.18 เราก็โหลด 1.18 แล้วอันนี้ผมเล่น 1.16 ผมก็จะกดดาวน์โหลดของ 1.16 มา เสร็จแล้วมันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะครับทุกคน เราก็กดดาวน์โหลดมาเลย เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นให้เราไปที่ ES File Explorer ครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ ES File Explorer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต่อไปให้เราสังเกตคำว่า internal storage นะ มันจะอยู่ใน storage เท่านั้นนะครับทุกคน ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆนะจึ๊บกดเข้าไป หลังจากนั้นไปดูที่ดาวน์โหลดเนาะ เพราะว่าแฟ้มเมื่อกี้เราดาวน์โหลดไว้ในดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดไว้ในดาวน์โหลด จะเจอไฟล์นี้นะครับทุกคนที่ชื่อว่า 1.16.zip ก็คือ texture เมื่อกี้แหละ จะกดตัดกดคัดลอกก็ได้ ผมจะกดตัดไปเลยแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วกดตรงรูปบ้านตรงเนี้ยไอเนี้ยจะเป็นรูป SD card กดตรงรูปบ้านทีนึง จะกลับมาหน้าแรกเนาะ ก็กดไปที่ internal storage ใหม่ เลือกมาที่ Android Data เลื่อนลงมาให้สุดเลย จะเจอกับ net.kdt .PojavLauncher กดเข้าไป จึ๊บ เลือกไฟล์ อันเนี้ย ของผู้ชมมันจะยังไม่ขึ้น ถ้าเราไม่เคยทำอะไรมาก่อน มันจะไม่ขึ้นคำว่า Mincraft วิธีทำให้มันขึ้นคำว่า Mincraft มาตรงขีด 3 ขีดตรงนี้ ปึ๊บ อ่าฮะ แล้วก็มาตรงนี้เลือกแสดงไฟล์ที่ซ่อน จะสังเกตว่าไฟล์ Mincraft ผมหายไปแล้ว ผมจะกดแสดงไฟล์ที่ซ่อนปุ๊บ ไฟล์ Mincraft ผมกลับมานะ แต่ว่าแฟ้มมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะทุกคนนี่นะ แฟ้มนี้นะ เขียนเลือก Mincraft เลือกมาที่ Resource Pack เสร็จแล้วกดวาง ทะนา เรียบร้อยครับทุกคน หลังจากนั้นที่เราทำการเข้าไปใน PojavLauncher ให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน PojavLauncher แล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาใน PojavLauncher เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ให้เราทำการเข้ามาในโลกของเราเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวขอลดเสียงเกมหน่อยแล้วกันนะ อาจจะดังเกินไปในบางทีนะครับทุกคน อ๋อฮะ ขอสักประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน ขึ้นมาถ่ายวิวนะ ไม่มีอะไรครับทุกคน ขึ้นมาถ่ายวิวชมวิวเฉยขึ้นมาชมวิว โอเค เดี๋ยวเรามา บอกวิธีการใส่ Resource Pack หน่อยแล้วกัน อันนั้นก็คือส่วนสำหรับวิธีการลงก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรนะง่ายๆ คือมันลงง่ายมากครับทุกคนผมบอกเลย โอเค เดี๋ยวนะ มันจะมืดแล้วเหรอ อ่าฮะ You can sleep only on อะไรช่างมัน โอเคครับทุกคนต่อไปให้เราเปิดอันนี้ขึ้นมา ไปที่ Option นะ เลือก Resource Pack เสร็จแล้วจะเห็น Resource Pack อันไหนว่า Faithful อ่าฮะ Faithful Faithful นี่นะ Faithful 1.16 นี่นะ อันนี้นะ กดเลือกเลย กดแล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะ เสร็จแล้วกด ตรงนี้ แล้วก็รอมันโหลดแป๊บนึงครับทุกคน อันนี้ก็คือวิธีการใส่ Resource Pack นะ ผมชอบในคอม Minecraft Java แบบนี้ตรงที่ว่า มันไม่ต้องออกเกมเพื่อไปใส่ Resource Pack คือเราอยากถอด Resource Pack ตอนไหนก็ได้ แค่นั้นเองก็คือ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ลง Resource Pack เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย ทำไมหน้าตาไม่เปลี่ยนเลย เดี๋ยวเนาะ Resource Pack หรือ โอเค ขอโทษ ขอโทษ ลงผิดอัน อันนี้ ไอ้ 1.16.10 นะ ขอโทษ ขอโทษ ว่าอยู่ทำไมมันไม่เปลี่ยน โอเค ขอโทษ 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 ลืมเลยไม่ได้ดูทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนไป แล้วมันจะเหมือนของพี่แท็กมากแค่ไหนนะ แต่ถ้าพี่แท็กโหลดจากเว็บนี้ก็น่าจะเหมือนกันเด๊ะๆแต่ว่าผมบอกก่อนนะว่ามันคือของ 1.16 นะ มันจะไม่ support กับพวก 1.17 หรือ 1.18 นะครับทุกคน อ๋อฮะ นี่นะทุกคน จะสังเกตจาก pickaxe shovel แล้วก็พวกอะไรหลายอย่าง อย่างเช่นขนมปัง พวกเนี่ย กล่องเตาเผา กล่อง craft อะไรเงี้ย แล้วก็ torch ก็จะไม่เอา redstone เอาไม่เอาอันนี้ นี่นะ torch ก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปเวลาถือมือซ้ายมันจะเหมือนของพี่แท็กเลย แล้วก็ต้น sugar cane นี่ จะเป็นประมาณนี้ ชึบ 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 <laughs> ไม่มีอะไร ทุบ sugar cane ให้ดูเฉยโอเค ก็ไม่มีอะไรทุกคน ก็มีประมาณเนี้ย คือมาสอนลงแล้วก็ทำให้ดูนิดนึงแล้วกันว่า เนี่ยมันได้จริงๆนะ วิธีการลง Resource Pack ใน PojavLauncher แล้วก็ลงง่ายมากๆด้วย ชึบ แต่ถ้ามือถือใครลงแล้ว lag ผมไม่แนะนำไม่ใช้นะ เพราะว่ามันอาจจะเสียอรรถรสในการเล่นเกมไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามานอนกัน แล้วก็มาดูบรรยากาศตอนเช้าแล้วกันว่า มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปมากแค่ไหนเนาะ โอเคครับทุกคน สังเกตจากอะไรน้ำก็เหมือนเดิมนะ มันจะเปลี่ยนพวก texture ของพวกอะไรต่างๆกันานาเนี่ย ประมาณนี้ก็คือ 1.16 มันจะยังไม่เปลี่ยนมากครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบไม่ใช่เวอร์ชั่นใหม่อะเวอร์ชั่นทดลองอะไรอยู่เนี่ย ยังเป็น beta อยู่ ส่วน 1.17 1.18 ก็คือเขาพัฒนามาแล้วอ่ะ มันก็เลยอาจจะดูสวยกว่านะ โอเค ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็ถ้าชอบฝากกด Like เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่ากว่าผมจะหาวิธีลงได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมฝากกด Like กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆ แล้วก็ฝากไปดูคลิปเอาชีวิตรอดผมด้วยแล้วกันเนาะผมอุตส่าห์ตั้งใจทำนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ทุกคนไปแล้ว บ๊ายบายครับผม